ธินกรอสุรินครับอลงกรจรนาทองพรากรวอกลาง ปานเดชาเงินประเสริฐครับถวินบุตรสมบัติแล้วก็อากรสวัสดิ์ละครลูคัสโลชานะครับทรงวุฒิใคร่ครวญ สุพรปิณกตโพครับสวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีม
ผู้ตัดสินเป่าเริ่มเกมการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกนะครับ Khon Kaen United เจ้าบ้านครับมาในชุดสีแดงสลับดำครับ ครึ่งแรกขอนแก่นจะบุกจากซ้ายไปขวามิซาเยฟจะไหลคืนเข้าในโดนขวางเอาไว้ครับ แต่ขอนแก่นยังพลิกบอลไม่ได้ครับเมืองทองทำชิ่งกันแล้วธีรพลล้มลงไปได้ยิงครับอานิเยแต่ว่าโอ้โหปัดปลายมือบอลออกหลังไปครับ
คุกคิกคุกคิกเกือบเป็นดีเลยครับจังหวะนี้
เป็นบอลของเมืองทองอ้าวจับบอลพลาดไปหน่อยครับวีระเทพ ขอนแก่นได้ลุยต่อเลยครับมีวิ่งข้ามหลอกด้วยจะอิฟสันเมโลได้ยิงจังหวะนี้โอ้โหตรงตัวสมพรยศครับ30 กว่าวินาทีก็ได้ทักทายแล้วครับจงอาง ในอดีตเคยโค้ชเบ้ก็เคยคุมเมืองทองมาแล้วนะครับเมื่อปี 2019 นะครับ วันนี้ก็โค้ชเบ้ก็คุมเจอทีมเก่าเอาวิ่งมายิงลูกนี้ตรงกรอบด้วยครับแต่ว่ารับไว้ได้ลูกปั่นของกฤษพรหมบุญสาร
ยศขยับไปแล้ว ดูครับบอลฮุกลงมาแต่ว่ายังเซฟได้ครับ
ลูคัสโทชาครับวางยาวขึ้นมาจังหวะนี้มงสกัดเอาไว้ได้มีอานิเยมาเบียดเอาบอลมาได้ด้วยครับเฮนรี่อานิเยตัดสินใจยิงติดบล็อกครับ ล็อกหลบมาอีกทีหนึ่งหาเหลี่ยมกดลูกนี้ก็ยังไม่ผ่าน สุพรเปิดเข้ามาข้างในไม่ดีครับโดนดักเอาไว้ กลายเป็นบอลของขอนแก่น ได้แทงมาจังหวะนี้อิฟสายไม่โลตวัดยิงตามน้ำติดสมพรยศแล้วโฮชาหัวทิ้งเลยครับ จะลุยมาหลบมาได้ครับพนากรกดลูกนี้ข้ามคานออกไป
โอ้มาเป็นชุดเลยครับชุดนี้ แต่ว่ายังไม่เฉียบคมพอครับแล้วก็ติดเซฟคนนี้ด้วย
เปิดขึ้นมาจังหวะนี้ครับเมืองทอง แล้วธีรพลเยาะเย้ยครับโอ้โหกอดไว้เลยครับไม่ยอมไม่ไป นี่ฟ้อง ผู้ตัดสินครับคุณกฤชภูมิมีศรีเดชาเป่านวิดเริ่มครึ่งหลังแล้วครับ เมืองทองจะบุกจากซ้ายไปขวานะครับ เป็นอเลฟคนเดิมครับแย่งบอลจากวงศกรมาได้จังหวะสวนกลับของขอนแก่นครับปานเดชาเงินประเสริฐ แทงตามช่องมาทวินจับได้ทวินขอยิงเองลูกนี้ก็เบาไปหน่อยครับสมพรยศรับว่าเข้าซอง เปิดมาเสาแรกยังมงสกัดไปได้เก็บตกได้เคาะที่ปรเมศคือหลังมาได้เปิดลูกนี้ก็ลึกไปถึงผู้รักษาประตูครับ ปรเมศอาจวิไลตัดบอลมา ดีดขึ้นไปก็ไม่ตรงกับอานิเย ปานเดชาตวัดต่อลูกนี้ครับมาถึงอิฟสายเมโล ได้บุกขึ้นมาของขอนแก่นอลงกรณ์โล่งแล้วครับกฤษพรมได้เล็งครอสมาจังหวะนี้ได้มงเต็มๆแล้วเรียบร้อยเลยครับกดแสกหน้าเข้าไป1-0 Khon Kaen United ครับทวินบุตรสมบัติ
เกี่ยวกับการได้ประตูหรือเปล่านะครับ
ครับ ก็ห้อง VR ส่งสัญญาณมายังผู้ตัดสินในสนามครับผู้ตัดสินในสนามคุณกฤษภูมิมีศรีเดชาก็ไม่สามารถตัดสินแทนได้เลยครับต้องให้ผู้ตัดสินอย่างเดียวครับดูครับ ถ้าดูตามภาพก็มีมือไปสัมผัสหลังของวัฒนากรจริงๆเลยครับทำให้เสียจังหวะไป มาเลยครับจะตัดสินยังไงครับ บอกว่าไม่ได้ประตูครับเป็นจังหวะฟาวล์จริงๆครับของทวินบุตรสมบัติ
ไม่ให้ครับ
อีกคนหนึ่งที่โดนถอดออกไปคือวงศกรชัยกุลเทวินครับแล้วเอาอีริกโจฮาน่าลงมา เป็นอลงกรปั่นเองครับโอ้โห super save เลยครับสมพรยศ แทงต่อไปจะให้กับอลงกร โดนสไลด์กวาดมาแทงคืนกลับมาครับ วีระเทพ ตัดสินใจยิงเสาแรกเลยครับ ล้มตัวคว้าไว้หนึบครับ เอาครับได้โยกแล้วลูกนี้ไหลมาที่เอกนิษฐ์แทงกลับมาทำชิ่งกับอานิเยเอกนิษฐ์ได้ปั่นแล้วเรียบร้อยเลยครับ โอ้ยิงเฉียบขาดจริงๆครับเอกนิษฐ์ปัญญาครับซัดลูกนี้1-0แล้วครับเมืองทอง
โอ้ลงมาเป็นตัวทีเด็ดในครึ่งหลังนะครับเอกนิษฐ์ปัญญา เดี๋ยวรอยืนยันนาทีสักครั้งน่าจะมานาที75นะครับ
เริ่มจากโยฮาน่าครับแล้วมาเอกนิษฐ์อานิเยคืนกลับไปครับแล้วโหแล้วยิงเฉียบขาดจริงๆครับ นี่ครับอานิเยเบิ้ลคืนมาให้แล้ว เบียดเสาเข้าเลยเลยครับลูกยิงของเอกนิษฐ์ปัญญาจังหวะนี้ครับ
โค้ชเบ๋คงต้องปรับแผนแล้วครับเล่นเหมือนเดิมไม่ได้แล้วครับโดนนำไปแล้ว
เป็นประตูแรกของเอกนิษฐ์ในฤดูกาลนี้ด้วยครับ ทีเด็ดเลยครับตัวสำรองเอกนิษฐ์ปัญญา
จะดูเหมือนจะมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นด้วยนะครับเดี๋ยวรอยืนยันนิดนึงครับ
โจฮาน่าจ่ายติดแต่ว่ายังมาเข้าทางเขาครับวีระเทพ แทงลูกนี้มาอานิเยเอาครับได้พลิกแล้วกดลูกนี้โอ้โหบอลชนคานออกไปครับ โอ้นานๆจะมีโอกาสง้างยิงสักทีครับเฮนรี่อานิเยครับ โอ้ครับอานิเยมองว่าน่าจะโดนมือผู้รักษาประตูครับแต่ดูจากภาพช้าแล้ว น่าจะโดนนิดนึงเลยครับ
คือถ้าไม่โดนอาจจะใต้คานเลยครับดูแล้ว นั่นนะครับเต็มๆเลยครับ
โดนครับ ปัดออกไปได้สวยเลยครับจิรวัฒน์วางตะพันธ์ครับลูกนี้ เวลาก็ นาที88แล้วครับ เทวาแสงนาโกปั่นลูกนี้สมพรยศครับรับหนึบเลยถ้ากระชอกวันนี้โดนซ้ำแน่ครับ ป้ายมาพื้นที่ว่างสุพรเติมมาแล้วครับ หักกลับเข้ามาหน้าเขตโทษโจฮาน่ายิงเบาไปหน่อยครับ ขอนแก่นได้บุกอยู่ครับครับคว้างมาแล้วไหลเข้ามาข้างในเทวา ครับครึ่งเวลาหลังทดเวลา5นาทีมงเช็ดต่อมาได้ บอลอยู่ที่ธินกรได้เล็งแล้วปั่นโค้งๆมาลูกนี้แล้วบอลคุกคิกอยู่ซัดเข้าไปเรียบร้อยเลยครับ ตีเสมอได้ครับ จองฮันซออีกแล้วครับโอ้โหนี่ตัวทีเด็ดเลยครับ1-1ครับ Khon Kaen United
เปิดมา ธินกรอสุรินทร์ครับทางฝั่งซ้ายตั้งป้อมบรรจงเปิดเข้ากลางไปแล้วมงสกัดไม่โดนคุกคิกโอ้โหเข้าทางครับ คือบอลมันตกอยู่ตรงนั้นแล้วเขาวิ่งมาพอดีครับจองฮันซอ
โอ้นี่จองฮันซอนี่เกมกับบุรีรัมย์ก็ซัดเซฟแต้มให้ขอนแก่นได้ครับ นี่เกมกับเมืองทองมายิงท้ายเกมอีกแล้วครับ มาจ่อจริงๆครับลูกนี้ครับ เพราะข้างในเขตโทษนี่โอ้ชุลมุนกันจริงๆครับ ครับเปิดเตะมุมเข้ามาแล้วโบงแล้วชนคานครับโอ้โห ยิงยัดอีกทีหนึ่งสกัดไว้ได้ โอ้ขอนแก่นเกือบได้ประตูที่2
เปิดเตะมุมเข้ามาแล้วเป็นโอ้โหเจ้าเก่าเลยครับ โอ้ส่งลงมานี่ทีเด็ดเลยนะครับ ทางด้านของนิพิษพล
จนหนุ่มผมยาวของขอนแก่น ครับเปิดยาวขึ้นมาหมงดักไว้ครับ5 นาทีครบแล้วครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันไปครับ Khon Kaen United กับ Muangthong United ครับเสมอกันไป1-1ครับ